สวัสดีครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นครับ ด้านหน้าเราคือตัว Ford Ranger XLS นะครับ คันนี้เป็นตัวขายดีเลย ก็พร้อมชุดแต่ง เดี๋ยวเราลองมาไล่ดูนะครับว่าเราแต่งอะไรไปบ้าง เริ่มจากด้านหน้าเนี่ย กันชนด้านหน้ากระจังด้านหน้าเนี่ยเราเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ เอาออกใส่เป็นชุดตัวแร็พเตอร์เข้าไปนี่ครับ ดูดุดันขึ้นเลยไหมฮะ มาพร้อมคิ้วล้อของเขาเลย แล้วก็ล้อแม็กเป็นขอบ ยี่สิบ คันนี้ยก สอง นิ้วนี่ยกขึ้นด้วย ใส่ปีกนกปรับองศา แล้วก็แม็กขอบ ยี่สิบ ยาง สามสิบสาม นะครับ แม็กของ Oasis ถาดด้านท้ายของ Hamer อันนี้ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ นี่ roll bar ด้านหลังของ Hamer ลองดูครับดูดุไหมท่อด้านล่าง เอช เค เอส ครับ ใส่เพิ่มเติมเข้ามา ไฟท้าย แอล อี ดี ข้อฝาท้าย FORD ครับ นี่ครับสวยงาม อันนี้พร้อมส่งมอบแล้วนะครับ ล้างเรียบร้อย นี่ครับ ลองดูรอบๆคัน นี่ครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่น ชุดแต่งที่เห็นนะครับ เราตกแต่งให้ฟรีนะครับ เป็นโปรโมชั่นนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ เบาะข้างในเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้เรียบร้อย ฟิล์มติดตั้งเป็นเซรามิกเรียบร้อยครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ สวยงามครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ทุกจังหวัดเลย แล้วก็มีบริการส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับ นี่ครับด้านหน้าหล่อๆ นี่ครับ คันจริงใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ